มีอีกป่ะ
ชุบโอ้โห โอ้โหนี่แจ่วสุดยอดเลยเนี่ย ถ่ายให้ จบเลยไม่ได้กิน
เอา
ร้อน ได้อยู่ได้อยู่
เอา
โอ้ยกันไก่ โอ้ย ลูกจะกินได้ไงชิ้นใหญ่ขนาดนี้อ่ะลองชิมดูดิเอา
ได้
ร้อนนะ
แต่ร้อน
เอาลองดูลองดูเอา นี่ข้าวเหนียวอยู่นี่
อ้าว
เอาข้าวเหนียวคนละห่อถือเลย การ์ตูนคนละห่อเลยเรา
มันร้อนอ่ะมันร้อน
ไม่ร้อนที่เอาไหนนะพ่อดูพ่อชิมพ่อดูอ่ะ เอา
ลองกิน
วางไว้นี่นี่ ไม่ต้องเอาไอ้นี่มาคีบสิ เอานี่พี่น้องเอาแก้วคนๆแก้วคนๆ
โอ้ย เฮ้ย ห่อเกินไปแล้วนะ ไหนไหน
โอ้ย
หันมาทางนี้ด้วย
คิดหอดอุบลเนี่ยวะ ดู ใส่หมู เจียวแบบ เปรี้ยวบักนาวใบบักกูด นี่พี่น้องแซ่บๆน้ำกันเท่า
พ่อดูติมดิ เหนียวปิดปี
อืม อร่อยเหรอ
เขาใส่ไฟสิเฉียดป่ะนี่
เหนียวปิดปีเลย
ต้องอีกอันนึงป่ะ
อร่อย มา
หันมาทางสิ
จิ้มกินเนี่ยอร่อยไหมล่ะ
ไม่รู้หรอก
อันนี้ตอนพ่อเป็นวัยรุ่นอ่ะโอ้โห
เล่าอีกแล้ว
ก็ทำให้แม่กินคำหนึ่งอ่ะ เอา
บ่เอาบ่เอามันทำไง
ดู
เนี่ย
แซ่บครับพี่น้อง
อย่าถ่ายหลายถ่ายสักประมาณ
เอ้าหนูลืมเคี้ยวหมูอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะหนูลืมเคี้ยวหมูอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วมันเป็นยังไง
แล้วก็ สบาย อร่อย
ลองหาโทรศัพท์ให้หน่อย
ไม่น่าจิ้มเยอะเลยอ่ะเผ็ด
ตูนจะเข้าบ้านเหรอลูก ไปตูนเข้าบ้านมา
อย่าเพิ่งเลย
ตูนไม่ต้องเอามาใส่ ตูนหลบไปก่อนงั้นนะ ใส่หมู
ก็
ดูเนี่ยไหม้ได้ไหม
ดีนะบอกทัน
ดีนะติมบอกทัน ดูนี่ แม่ไม่กินเอาให้แม่คำหนึ่งเอาลองชิมดู
ทำเล็ก
เอา
เอาพ่อดูก่อน มันจะไหม้แล้วเนี่ย
เป็นไง
อร่อย ครับ
อร่อยไหมล่ะ พ่อเชื่ออยู่แล้วว่าอร่อยอยู่แล้ว ดูเนี่ย
เอาโปรดหนูเลย
ดู วันนี้พ่อโสตาย โสตาย
ไม่ไหวเลย เอาน้ำมา
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
เอามีเย็นๆไหมล่ะ
เย็นๆ
มีน้ำเย็นๆนะ ดูนี่ดู ล้างอย่างดีไส้หมู ไส้แก่ พ่อชอบเลยนะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน เอาอีกขวดหนึ่งมาหน่อย
บรรยากาศเริ่มหนาวๆครับพี่น้อง เริ่มหนาวๆก็นั่งกินน้ำลูกน้ำเต้าไปเถอะนะ
โอ้
นั่งกินแบบอยากกินยังก็กิน
อย่าลองหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าขายเส้น
อ้วน
เอา thank you
ไม่ต้องมาถือ
ขอกินข้าว
ไปใช้โทรศัพท์พี่โทรหาเลย
ของตัวเองอยู่ไหนคือบอกให้ลูก
ก็บ่หู แม่บ่หู ใจบ่
ก็สุดยอดเลย มา ดื่มกันเท่า จังกินข้าวกินข้าวกินได้อยู่แต่ว่าต้อง โอ้ย สุดยอดดี
ผิดกฎแม่เขาอันนั้นกินอันนั้นหรอ
ไม่เกี่ยวหรอก
ห้องเราอาจจะโดนแบนก็ได้
โอ้โหพอใส่พริกไปเม็ดนึงจังมากเลย
เอามากินตอนตื่นเช้าตี 4ก็ได้
โอ้
อืม
เอาไว้ทำไมน้ำก็เอาไปดิ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงดิ
เที่ยวไหนตอนตี 4